บทสรุปเกาะกลางถนนยื่นล้ำทำมุมแหลมทับเส้นช่องทางจราจรเป็นช่วงขาเข้าเมืองชัยภูมิหลักกิโลเมตรที่ เจ็ด ถนนสายทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง ชัยภูมิสีคิ้ว โซเชียลวิจารณ์กันนำผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบเกาะกลางถนนเป็นมุมแหลม ล่าสุดวันนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นายจักรกิจบุญเรืองศรีผู้อำนวยการแขวงทางหลวงจังหวัดชัยภูมิและนายณัฐชัยเนตรเรืองสถิตหัวหน้าหมวดการทางหลวงทหารได้ชี้แจงกรณีเกาะกลางที่แหลมยืดล้ำถนนจนมีผู้ขับขี่นำภาพดังกล่าวโพสต์ลงโซเชียลนั้นเนื่องจากกำลังอยู่ในช่วงดำเนินการก่อสร้างและจะแล้วเสร็จในประมาณช่วงกลางเดือนกรกฎาคม หกสี่ นี้ปกติการก่อสร้างที่ผ่านมาเกาะกลางถนนก่อนถึงจุดกลับรถจะเป็นรูปแบบนี้แต่จุดนี้ที่มีปัญหาเนื่องจากเกาะกลางที่แหลมยื่นออกมาสร้างเสร็จก่อนที่จะมีการตีเส้นจราจรขึ้นใหม่จึงมีลักษณะเป็นมุมแหลมล้ำกินเขตถนนเข้าไปประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรทำให้ช่องทางการจราจรเหลือแค่ สาม เมตรรถที่ขับผ่านต้องเบียดออกช่องทางจราจรด้านซ้ายทุกคันวันนี้ผู้รับเหมาเร่งดำเนินการขยายไหล่ทางออกไปทางช่องทางซ้ายสุดเพื่อเป็นการรองรับช่องทางก่อนถึงจุดกลับรถ และดำเนินการแก้ไขตีเส้นจราจรใหม่ซึ่งจะเห็นได้ถึงความชัดเจนในการขับขี่ในช่วงเวลากลางวันและกลางคืนมุมแหลมที่เห็นว่ายื่นออกมาก่อนหน้านี้ได้เข้าไปอยู่ในเส้นแบ่งช่องการจราจรเกาะกลางเป็นที่เรียบร้อยผู้ใช้รถใช้ถนนขับขี่ตามกฎจราจรก็จะได้รับความปลอดภัยยิ่งขึ้นรวมถึงใช้ความเร็วตามกฎหมายที่กำหนด
ครับจากกรณีที่มีการร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่อง บนถนนสาย สองศูนย์หนึ่ง นะครับช่วงระหว่างกมสิบสองถึงกมสิบห้านะครับ ทางแขวงนะครับได้ได้เข้ามาเร่งดำเนินการแล้วนะครับตอนนี้ เป็นงานสัญญาจ้างนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นงานแบ่งทิศทางจราจรนะครับตอนนี้เนี่ยผู้รับจ้างได้ดำเนินการแบ่งทิศทางแบ่งทิศทางจราจรด้วยเกาะคอนกรีตไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการขยายไหล่นะครับเพื่อที่จะปรับเข้ายูเทิร์นนะครับซึ่งตัวนี้ที่ว่ามีคอนกรีตแหลมออกมานี้นะครับ เพื่อที่จะบังคับการจราจรให้เข้าไปในสู่ของ pocket lane ซึ่งอยู่ในของการเลนรอเลี้ยวนะครับเลี้ยวกลับรถซึ่งจะทำให้เกิดความปลอดภัยเมื่อดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จนั่นนะครับก็จะได้เท่ากับความกว้างของช่องจราจรเนี่ยสองช่องจราจรช่องจราจรกว้างช่องละสามเมตรห้าสิบนะครับแยกทิศทางไปกลับนะครับตัวนี้ประกอบกับตัวที่บริเวณยูเทิร์นก็จะก่อสร้าง special U-turn จ้างนะครับดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับโดยคาดว่าอีกไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะครับตรงจุดนี้ก็จะก่อสร้างแล้วเสร็จครบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ตัวนี้
ครับในการแก้ไขไหลนะครับเอ่อขยายออกจากถนนประมาณกี่เมตรครับ
ขยายไหลออกไปนะครับ ช่วงนี้เราจะขยายไหลออกไปอีกหนึ่งเมตร เนื่องจากว่าให้ผิวจราจรได้ สามเมตรห้าสิบ สองช่องจราจร เจ็ด เมตร รวมไหลอีก สองเมตรห้าสิบ นะครับ เป็น เก้าเมตรห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ตามตัวนี้ครับ
ในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ใช้รถใช้ถนน ทางหน่วยงานรวมถึงผู้รับผิดชอบทุกฝ่าย ต้องกล่าวขออภัยต่อประชาชนทุกคนและจะพยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีก แต่หากพบว่าการใช้รถใช้ถนนของประชาชนไม่ได้รับความสะดวก หรือพบว่าถนนได้รับความเสียหายชำรุด ไฟฟ้าส่องสว่างของแขวงทางหลวงใช้การไม่ได้ ประชาชนทุกคนสามารถโทรสายด่วนกรมทางหลวงที่หมายเลขหนึ่งห้าแปดหก ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องประสานหน่วยงานในพื้นที่เร่งดำเนินการแก้ไข ติดตามการแก้ไข และรายงานความคืบหน้าให้กับผู้แจ้งตามขั้นตอน ถือเป็นช่องทางหนึ่งที่ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมจึงมั่นใจได้ว่าทุกปัญหาจะได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนอีกด้วย
ครับในกรณีที่ถ้าประชาชนเนี่ยพบเห็นว่าถนนน่ะมันมีการชำรุดหรือว่าเสียหายในในในทุกพื้นที่ในจังหวัดชัยภูมินะครับ สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนครับผมในการแจ้งข้ออ่าชำรุดตัวนั้นนะครับ
ครับ ในส่วนของพื้นที่ของแขวงชัยภูมินี่นะครับ
ครับ
เราจะมีทั้งหมดหมวดหกหมวดการทางนะครับ ที่คอยดูแลเส้นทางอยู่นะครับ
ครับ
สามารถแจ้งทางหมวดได้เลย หรือจะให้ง่ายที่สุดนะครับ ขอให้ท่านโทรไปที่ หนึ่งห้าแปดหก นะครับ
ครับ
จะเป็นสายด่วนของกรมทางหลวงนะครับ และทางหน่วยเหนือของเราเนี่ยจะแจ้งจะแจ้งกลับลงมาพื้นที่ทันทีนะครับ แล้วก็จะติดตามว่าการซ่อมนี้แล้วเสร็จยังไง เพื่อที่จะรายงานให้ผู้แจ้งทราบอีกทีหนึ่งว่าดำเนินการซ่อมยังไงนะครับ เรามีในช่างหมวดที่วิ่งตรวจตาอยู่แล้วนะครับ เรื่องเรื่องหลุมบ่อ เรื่องไฟฟ้าแสงสว่างทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ถ้าดับหรืออะไรไงเนี่ยจะต้องแจ้งเร่งแก้ไขให้ทันที
โอเค
ชัยภูมิตั้งแต่ผมมาอยู่นี่จะไฟฟ้าดับไม่เกินสามวัน
โอ
นะครับ จะเร่งดำเนินการแก้ไขให้นะครับ
ครับผมโอเคครับ
นที นิลกลัด ข่าว พี อาร์ ชัยภูมินิวส์ รายงาน